สวัสดีครับเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็มาดูราคา บิตคอยน์ กันก่อนเลยนะครับใน Time Frame Day ตอนนี้นะครับ Stochastic ก็อยู่ในโซน Overbought เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บินไม่ยอมลงนะครับ ก็แท่ง Day เมื่อวานนี้ปิดออกเป็นแนว โดจิแดงๆเล็กน้อยนะครับราคาเนี่ยเคลื่อนที่ในกรอบค่อนข้างสั้นนะอยู่ในประมาณ 68,000 จนไปถึง 68,500 600 โซนนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูลูกคลื่นลูกข้างๆนะครับ ผมว่าเคลื่อนที่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับตรงนี้ sideway ออกข้างแล้วก็พร้อมจะ hook ขึ้นอีกหนึ่งจังหวะแน่นอนนะครับอันนี้นะ ก็คิดว่าวันสองวันนี้แหละนะครับน่าจะเป็นแนวที่จะวิ่งขึ้นต่อได้ไปแถวๆประมาณสัก 70,000 นะครับ ตอนนี้ก็ ถ้ามีสัญญาณขึ้นมาเราก็ควรจะต้องกดนะครับตอนนี้มันฟอร์มเป็นรูปแอ่งเรียบร้อยนะครับ แอ่งตีโค้งเรียบร้อยแล้ว โอเคครับมาดู time frame 4 ชั่วโมงกันใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับสัญญาณซื้อก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับมีแค่เฉียวๆไปเมื่อวันซืนนี้นะครับก็ตรงนี้ตีเป็นแนว trend line นะครับก็ พยายามอย่าให้หลุดนะครับถึงหลุด trend line เส้นเขียวเส้นนี้นะครับก็ขออย่าให้หลุด 66,500 ไม่เช่นนั้นนะครับ ดูจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะก็ ลุ้นให้ไปต่อนะครับ สำหรับ1ชั่วโมงนะครับวันนี้ไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะ1ชั่วโมงก็อยู่ในกรอบ trend line เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เนี่ยวิ่งลงมาเฉี่ยว trend line เรียบร้อยนะครับแถวประมาณสัก 68,000 นะครับในตัว1ชั่วโมงเนี่ยถ้าเล่นตามสัญญาณ Stochastic นะครับมีสัญญาณให้ซื้ออยู่ทั้งหมด2จุดนะครับทีนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงนี้นะครับกรอบราคาเนี่ยมันเรียกว่าวิ่ง break trend เรียบร้อยนะครับตรงนี้ break trend ไป เมื่อเช้านี้ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับก็ตรงนี้นะจริงๆก็มุมผมก็มันเป็นสัญญาณให้ซื้ออีกสัก1อันนะครับแท่งที่ปิดทับเลยเนี่ยก็เมื่อสักประมาณสัก4ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ราคา 68,200 ถ้าราคามันมีการวกกลับมานะครับหรือลงมา Stochastic ลงมา oversold อีกสักครั้งหนึ่งในจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดน่าเข้าเหมือนกันนะครับกรอบเวลานะครับจะอยู่ประมาณช่วงวันนี้แหละนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวนะ10โมง กรอบเวลาอยู่ในช่วง7 8 9 10ก็ประมาณสัก10โมงประมาณ10โมง อีกสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับน่าจะ อาจจะมีลงมาสักคลื่นหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ ก็เดาๆไปนะครับก็เล่นในกรอบตรงนี้นะครับก็คือถ้าใครเข้าชุดตรงนี้นะครับวางคัดไว้ตรงไส้ตรงข้างล่างนะครับตรงสัก 67,700 ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เล่นยิงขึ้นกลับไปนะครับไปในโซนประมาณสัก 70,000 นะครับ มุมผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin โอเคครับ มาดู Ethereum นะครับ เอาแค่ 2 ตัวเจ้าพ่อกับเจ้าแม่นะครับ เป็นราชินีกับเป็น พระราชา นะครับ ของทั้งสองของฝั่งคริปโตนะครับ โอเคมาดูอีเทอร์กันนะครับ Ethereum นะครับใน time frame day นะครับ ก็เคลื่อนที่คล้ายๆกับ Bitcoin นะครับ แต่ว่าตัวแท่งมันจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ก็ ขนาดมัน sideway อยู่ในกรอบประมาณสัก 2,620 ถึง 2,660 โซนนี้นะครับ ก็ใน time frame day ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะครับ ก็เป็นหาจังหวะขายแล้วกันนะครับ ใน time frame day นะครับ หรือจะเล่น run trend ยิงยาวไปก็ได้นะครับ ถ้าเราเชื่อว่าลูกคลื่นลูกนี้นะครับ เป็นจุดกำเนิดของลูกใหญ่ตามมานะครับ หรือจะมองเป็นชุด A อันนี้ B เรากำลังวิ่งอยู่ในชุดคลื่น C ที่จะยิงขึ้นไป ในชุด C ชุดนี้ถ้าเรามองว่ามันต่อมาด้วย X A B C นะครับ ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสตาร์ทเครื่องของ loop ใหม่นะครับ ถ้ามองเป็นอย่างนั้น ก็ต้องถือกันต่อไปนะครับ ในมุมผมผมมองงั้นแหละนะอันนี้พูดกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ผมก็เลย เชียร์ซื้อนะครับ แต่ว่าไม่ได้เชียร์เพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือผมเลยมาแชร์มุมมองว่าผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าในเวลาอันใกล้นี้นะครับ มันจะต้องปะทุขึ้นไป ชุดคลื่น C เนี่ยอาจจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับ X A B C คลื่นน่าจะไป เป็นชุดใหญ่มากกว่าที่ผมคิดไว้ในตรงนี้นะครับ แอ่งนี้น่าจะพุ่งขึ้นแบบจวดอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็มโนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูชุดเคลื่อนที่มัน confirm อีกทีนะครับบางทีผมก็อาจจะคิดผิดไปนะครับ แต่ใน time frame day นะครับ ก็มองอย่างนี้นะครับ ยังไม่ได้ไปสัญญาณซื้ออะไรใน day นะครับ ก็เล่นเป็นย่อซื้อนะครับ จะได้ถือได้นานๆหน่อยนะครับ day ก็ปล่อยผ่านนะครับ รอลุ้นขึ้นเลยนะครับ ส่วนใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีสัญญาณซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ให้สังเกตอย่างนี้นะครับว่า stochastic เนี่ยมันดูยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่นะ ในอีกไม่นานนะครับไม่กี่ 4 ชั่วโมงข้างหน้านะ แท่ง 4 อีกไม่กี่แท่งอาจจะมีบินแบบใหญ่ ๆ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรแบบแน่ชัดชัดเจนนะครับ มีตัวMACD นะครับ เหมือนอยากจะ cross ขึ้นนะ อันนี้นะ โดยส่วนตัวก็คือแท่งนี้เนี่ย ถ้าอีก 4 ชั่วโมงที่จะถึงนะครับ ปิดเป็นเขียวเนี่ย MACD มันจะจีบมากๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็ ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มันวิ่งอยู่ใกล้ๆ EMA 20 21 นะครับ ก็ ถ้ามันหดกลับลงมาก็อาจจะเป็นจังหวะให้ซื้อที่ราคาดีๆได้นะครับ โอเคมาดูใน 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตัว สัญญาณซื้อเนี่ยมีอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆของ Bitcoin เลยนะ จริงๆก็จังหวะใกล้เคียงกันมากนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีราคา ที่ น่าเข้านะครับใน 1 ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่โซนประมาณสัก 2,640 โซนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าราคามันลงมาให้นะครับ แถวนี้เนี่ยถ้าใครตกรถนะครับ มาลองจั่วดูสักไม้หนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะได้ราคาทุนที่ค่อนข้างไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวเทียบกับอันเก่าๆเนี่ยก็อยู่ในโซนเดียวๆกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ 2,600 ถ้าต่ำกว่า 40 ได้ยิ่งดีนะครับ โซนนี้นะ ส่วนถ้าราคาที่มันควรจะลงมาได้มากๆนะครับ ก็ ถ้าเรามองชุดตรงนี้เนี่ยมันเป็น จุดเริ่มต้นของคลื่น C ขาลงมาเนาะมองเป็น A B แล้วก็ C อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็พอจะมองงั้นได้อยู่นะครับนี่นะ ก็มารับแถวสัก 2,500 ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าลงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มุมผม bias ขึ้นไปแล้ว <laughs> ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดมามองในชุดของ trend line ในชุดคลื่นย่อยได้ไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ย Ether นะครับ กรอบมันค่อนข้างแคบมากนะครับ ก็ รับไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้break trend ไปเมื่อตอนประมาณตี 5เช้านี้นี่เองนะครับ ก็ถ้า มันยืนตรงนี้ไหวนะครับ วิ่งเรื่อยๆนะครับ sideway อยู่ในกรอบยึกยือตรงนี้นะครับ ก็ทยอยรับแล้วก็เพื่อเล่นยิงขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่น่าเกลียดนะครับ โอเคใน time frame 1ชั่วโมงก็จะวิเคราะห์ได้แค่ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปสรุปอย่างนี้นะครับว่าตัวราคาคริปโตนะก็ sideway ในกรอบอย่างที่คิดไว้เลยนะครับ ก็มันเป็นการสะสมพลัง ผมเชื่อว่าขึ้นชุดต่อไปเนี่ยน่าจะยิงขึ้นแบบจวดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยืนยันเหมือนเดิมนะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวพวกแนะนำการลงทุนหรือตระกูลที่เป็นระดมทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมแค่มานำเสนอข้อมูลในเชิงของ indicator อะไรต่างๆ หรือชุดราคาที่มันพอจะเป็นไปได้นะครับ แล้วเราก็ไปศึกษามาหลาย ๆ ศาสตร์หลาย ๆ ด้านนะครับ ก็เอามาประมวลผลเป็นในแบบฉบับของเรานะครับ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะครับ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย